ยิ้มหวาน โบกมือโบกมือ สวัสดีค่ะหนึ่งนิ้วค่ะหนึ่งนิ้ว สวัสดีค่ะ รักพ่อรักพ่อบอกไปไหนแล้ววันนี้ไปแล้ววันนี้ไม่รักแล้ว โอ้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 ตาตาดูกล้องตาตา นี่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  ตี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไปไหนแล้วคะ ไปแล้วค่ะเข้าห้องคนเดียวค่ะ อ้าว ว้า นอนท่าไหนเนี่ยอึ้งลึงโอ้ ยกเท้ายกแขน นี่ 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 อะไรเนี่ย ตาม ตามทำอะไรตาม ตาม นี่ นอนละ ออกแล้วคราวนี้ออกแน่นอน อะไรในมือนะ ข้าวติด ตรงนี้ตามตรงนี้ตรงจระเข้นี่ แวะอะไรก่อนกอไก่ กอไก่ถูกต้อง คอควาย ไม่ใช่ ตา เปิดยังไงเปิดให้ดูหน่อย เปิดปุ่มไหนเปิดนะ ไปแล้วจะไปหายายแล้วโอ้ยพอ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 